แรกคือคุณตัดสินใจหรือยังคะว่าคุณจะลดความอ้วน เมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจแล้วนะคะ มันจะสามารถทำให้คุณลดความอ้วนได้แบบว่าสำเร็จทันทีในครั้งนั้นนะคะ เมื่อคุณตัดสินใจแล้วว่าฉันจะลดความอ้วนให้ได้นะคะ คุณจะสามารถสำเร็จแน่นอนค่ะ เรื่องตัดสินใจนะมันไม่ใช่แค่เรื่องลดน้ำหนักลดความอ้วนนะ เรื่องตัดสินใจนี่คือแบบทุกๆอย่างนะคะ ทุกๆเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพการงานนะคะ เรื่องตัดสินใจว่าคุณจะร่ำรวยไหม ตัดสินใจว่าคุณจะเอายังไงต่อกับชีวิตดี การตัดสินใจนะคะสามารถใช้ได้กับทุกๆเรื่องในชีวิตคุณนะคะ และถ้าหากว่าคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะลดน้ำหนักลดความอ้วนให้ได้เนี่ย คุณจะสามารถประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักอย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะอ่าข้อที่สองนะ คือ คุณจะต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะว่าคุณน่ะอยากจะลดความอ้วนเพื่ออะไรเพื่อใครนะคะ อย่างเช่นนะยกตัวอย่างเช่น คุณอยากจะลดน้ำหนักลดความอ้วนเพื่อให้สุขภาพคุณแข็งแรงดีขึ้น คุณอยากจะลดความอ้วนเพื่อให้คุณใส่เสื้อผ้าได้สวยขึ้น คุณอยากจะลดความอ้วนเพราะคุณอยากถ่ายรูปสวยๆอยากใส่ชุดว่ายน้ำคุณอยากจะลด หุ่นเพื่อคุณจะได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่ ฉันไม่เอาแล้วคนแบบเดิมๆชีวิตฉันต้องเปลี่ยนใหม่ได้แล้วนั่นแหละค่ะเมื่อคุณได้ตั้งเป้าหมายของคุณไว้ชัดเจนนะคะ ว่าคุณอยากจะลดความอ้วนเพื่ออะไรนะคะ มันจะทำให้คุณอะลดลดความอ้วนได้สำเร็จได้อย่างง่ายดายเลยค่ะโอเคค่ะ ก็วันนี้ครูนอร่าก็ ให้เคล็ดลับง่ายๆสองวิธีนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่เอาไปใช้นะคะ จะสามารถลดความอ้วนได้สำเร็จนะคะครูนอร่าขอเป็นกำลังใจให้นะ อย่างของครูนอร่าเองเนี่ยก็ตัดสินใจเด็ดขาดเลยว่าฉันจะต้องลดความอ้วนให้ได้นะก็พอตัดสินใจปุ๊บแล้วก็วางเป้าหมายไว้เลยว่า ภายในหนึ่งเดือนนะคะ ฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงหุ่นฉันให้ได้ เมื่อครูนอร่าทำแบบนี้นะคะ มันเลยทำให้ครูนอร่าประสบความสำเร็จคือแบบว่าเวลามีอะไรมาวอกแวกเนาะอย่างเช่นแบบบางทีเราเห็นอะไรยั่วเราอยากจะกินอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะพอเราอยากจะกินนะแต่ว่าเราคิดไว้แล้วว่าเราจะต้องทำให้สำเร็จ เราจะต้องลดน้ำหนักเราให้ได้ สวัสดีค่ะ คุณเล็ก เล็กคทุมวาวานะคะ ขออภัยถ้าเรียกชื่อผิดนะคะ อ่าดังนั้นนะคะ พอครูนอร่าใช้วิธีนี้นะ ไม่ว่าใครจะเอาอาหารมาล่อมายั่วนะ ก็จะไม่วอกแวกอะทำให้เราแบบสามารถลดความอ้วนได้สำเร็จนั่นเอง และเราจะได้ไม่ต้องแบบลดความอ้วนบ่อยๆเนาะเราลดครั้งนี้ครั้งสุดท้ายของชีวิต แล้วเราก็จะรักษารูปร่างเราแบบนี้ไปตลอดไปนะครูนอร่าขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะอ่าทำอะไรทุกอย่างสำเร็จทุกอย่างนะคะ ตั้งเป้าหมายไว้ชัดเจนแล้วเราก็อย่าลืมตัดสินใจชัดเจนด้วยกันนะคะ ว่าเราจะตัดสินใจว่าเราจะลดน้ำหนักนะ ตัดสินใจนะ ใช้ได้เลยนะเพื่อนๆนะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็ ไลฟ์สั้นๆนะคะ เพราะว่าคืนนี้น่าจะไม่ได้ไลฟ์นะคะ เพราะว่ามานอกสถานที่แล้วเนาะก็ เพื่อนๆนะช่วงนี้นะแบบเราออกมาออกกำลังกายได้นะคะ อย่างเนี้ยในกรุงเทพเขาก็มี สวนสาธารณะให้เรามาวิ่งออกกำลังกายนะที่นี่อากาศดีมากนะต้นไม้เยอะครูนอร่าชอบมากๆเลย เออแล้วก็มันก็จะมีบ่อน้ำสวยๆมันสบายดีแล้วมันช่วยให้เราแบบได้พลังงานที่ดีเข้าไปสู่ร่างกายเรานั่นเองนะจ๊ะโอเคค่ะขอบคุณทุกคนที่มาดูนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ bye bye จ้า bye bye นะคะ